สวัสดีครับ วันนี้ทางโรงเรียนบ้านพรานเหมือนจะได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในวิชาลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ครับ กระบวนการเรียนการสอนของวิชาลูกเสือนั้นจะเป็นยังไงเชิญติดตามครับ
วชิราวุธพระ
หมู่พระเจ้าตากขอผู้แทนชักธงชาติสองคนยกมือ นำร้องเพลงชาติหนึ่งคนยกมือ นำสวดมนต์หนึ่งคนยกมือ กองตรง ผู้แทนหมู่บริการชักธงชาติ กองบรรยาวุฒิ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ป่าไทยของไทยทุกส่วน
เรียก อาวุธ ถอดหมวก ผู้แทนหมู่บริการนำสวดมนต์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขา
สงบนิ่ง สวมหมวก กองตามระเบียบพัก ในสัปดาห์ที่แล้วครูได้นัดหมายว่าในวันนี้จะตรวจความสะอาดสุขภาพของเล็บ นั้นแล้ววันนี้รองผู้กำกับก็อยู่ครบ ก็จะเชิญรองผู้กำกับได้ตรวจความสะอาดของเล็บของลูกเสือและเนตรนารีขอเชิญรองผู้กำกับครับ เชิญครับ
วันทยาวุธ
วันทยาวุธ
หมูนกอินทรีพร้อมที่จะรับการตรวจแล้วค่ะ
เรียบอาวุธ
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 ครับ
เชิญนั่งค่ะ
หมูนกอินทรีวันทยาวุธ เรียบ หมูนกอินทรีค่ะขอบคุณค่ะเรียบอาวุธ ตามระเบียบครับ
ตามที่รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ตรวจ
ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ตรวจเล็บหมูนกอินทรีปรากฏว่ามีเล็บยาวสองคนได้ให้คำแนะนำเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจเล็บหมูนกแก้วสมาชิกทั้งหมดหกคนปรากฏว่าเล็บสะอาดเรียบร้อยสองคนเล็บยาวสี่คนได้แนะนำให้ไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ ในส่วนที่รองผู้กำกับท่านได้เสนอแนะไปเกี่ยวกับสุขภาพความสะอาดของเล็บ ก็ขอให้พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกคนได้ไปดูแลหลังจากนี้นะครับ กองตรง กองแยก
ครับสำหรับการเปิด นะครับหน้าเสาธงขั้นตอนที่หนึ่งก็คือชักธงชาติสวดมนต์ไหว้พระ สงบนิ่งแล้วก็ตรวจนะครับก็เสร็จในขั้นตอนที่หนึ่งต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองจะเป็นการเล่นเกมหรือเพลงเชิญติดตามครับ
รวมอาวุธไว้ก่อนนะครับ เดินหน้าเข้ามาครับ
ครับสำหรับวันนี้ ขั้นตอนที่สองการเล่นเกมหรือเพลงเราเลือกเอานะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแต่วันนี้เราจะเลือกในการเล่นเกมครับ ครับเชิญครับ
ไปลองปรบมือไปด้วยเข้าใจไหมครับเอาเอาเอากันนะ ปล่อยเข้าปากช้างฉันเห็นช้างเร่งเลยไหมล่ะเอาไหม เอาไหมเอาไหมปล่อยเข้าปากช้างฉันเห็นช้างมันกินอ้อยเอามือขวา อ้อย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 มือซ้ายอุ้ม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 เอาแอะ เออแค่นี้แหละท่าประกอบ เพลงเพลงลูกเสือต้องมีท่าประกอบ
ครับสำหรับขั้นตอนการเล่นเกมหรือเพลงก็จบลงไปนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนกระบวนการเรียนการสอนซึ่งวันนี้จะเรียนวิชาชาวค่าย นะครับกระบวนการเรียนการสอนในวิชาชาวค่ายนั้นจะเป็นยังไงเชิญติดตามต่อไปครับ
อ้าว เราเปิดแล้วใช่ไหมครับขั้นตอนที่หนึ่งเปิดขั้นตอนที่สองก็มาเพลงเกมวันนี้ก็จะมาเรียน รายวิชาเอาอ่านพร้อมกัน
วิชาชาวค่าย
อ่าเห็นไหมสุดยอดมากเลย มันก็วิชาชาวค่าย หรือว่าเป็นรายวิชาที่มีความสำคัญมาก ในการที่จะไปอยู่ค่ายพักแรมนี่เราจะต้องรู้จากหลักการและวิธีการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในค่ายยังไงบ้างเข้าใจไหมครับ วัตถุประสงค์ของรายวิชาก็คือ ระบุวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆได้ เห็นไหมเครื่องมือเครื่องใช้ที่เรานำไปอยู่ค่ายพักแรม พวกมีดพระขวานอะไรต่างๆเราจะต้องนำไปนำไปทีนี้เราจะต้องดูแลนะครับ สร้าง จัดทำอุปกรณ์ครัวและสุขาภิบาลได้เห็นไหมครับอุปกรณ์ครัวก็จะมีเตาประเภทต่างๆที่พวกเราได้ศึกษานะครับ ต่อไป กางและเก็บเต็นท์ชนิดต่างๆได้ เต็นท์ก็เอานำ ให้ดูประเภทเดียวนะครับ ประกอบอาหาร ตามวิธีของชาวค่ายได้นี่เห็นไหม เช่นการปิ้งการหลามการเผาการนึ่งอะไรต่างๆนะพวกเราก็จะได้ศึกษานะครับ ต่อไปข้อห้าสำคัญมาก ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะสังเกตได้ว่าเด็กทุกวันนี้นี่เอาตัวรอดยาก นะครับตื่นมาปุ๊บเข้าร้านเซเว่นเข้าอะไรต่างๆทำกับข้าวไม่เป็น นะ อยากกินอะไรก็โทรสั่งโอ้ถ้าไม่มีเงินทำไงทีนี้ นั่นคือเราไม่รู้จักการประยุกต์ใช้ชีวิตของเรา ดังนั้นแล้ว ความคาดหวังของคณะครูก็คือให้พวกเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นะพักแรม เราจะต้องนำไปกางเอาไว้แล้วก็ข้างใน เราก็จะหาพื้นที่ที่มันเหมาะๆแล้วก็ทิศทางทิศทางของการกางเต็นท์นะครับนี่เราก็ดูทิศทางลม นะลมจะผ่านทางด้านนี้เราก็ดูให้ลมได้ผ่านได้ ไม่ให้เกิดกลิ่นอับในเต็นท์ของเราต่อไปข้างในก็จะเป็นการกางเต็นท์นอน ในหลักสูตรสามัญรุ่นใหญ่นี้ ในหลักสูตรสามัญรุ่นใหญ่นี้ จะต้องจับคู่กัน เวลาเราไปอยู่ค่ายพักแรมต้องจับคู่กันเต็นท์ก็ต้องนอนด้วยกัน ประกอบอาหารก็ต้องให้พอดีกับสองคนนี้ สมมติว่าเอาไข่สี่ฟองสองคนนี้จะทำอะไรกินก็แล้วแต่พวกเราเข้าใจไหมครับ หุงข้าวหนึ่งกระบอกก็ต้องหุงให้สุกเข้าใจไหม พวกเราทุกคนทุกคนสามัญรุ่นใหญ่จะต้องทำจะต้องปฏิบัตินะครับ อ่านี่คือเต็นท์นะครับเต็นท์ อ่าต่อมาเชิญครับทางนี้มาเดินอ้อมมา อันนี้คือเตาลอยเตาลอยพวกเราเชิญครับ เอาถ่ายรูปเนี่ยเอาเดินเร็วๆครับเดินเร็ว
ข้างเลยก็ได้ เข้ามาใกล้ๆ
ดูครับ เตาลอยนะครับเตาลอย อันนี้ เตาลอยนะครับชั้นข้างล่างข้างล่างก็คือชั้นเก็บฟืนเห็นไหมครับเก็บฟืนข้างบนก็เตา อ่าจริงๆแล้วเตาลอยอีกประเภทหนึ่งจะต้องมีหลังคานะครับต้องมีหลังคากันฝนด้วยนะครับต้องกันฝนด้วย นี่สำหรับประกอบอาหารนะครับสำหรับประกอบอาหารแกะให้ดูได้ไหมแกะ อันนี้เป็นการหลามนะครับหลามซี่โครงหมูนะครับเออเห็นไหม ผมไม่อีกบังนี้อีกบังสองบัง ยึดไว้ไม่ว่า เห็นไหมครับ การหลามการประกอบอาหารแบบชาวค่ายนะครับง่ายๆนะ การทำ เห็นไหมครับ หาใบไม้ใบตองมารองก่อนแล้วดินขึ้นแล้วก็ ก่อไฟข้างบนนะครับก่อไฟข้างบนเห็นไหมข้างล่างก็เก็บฟืนนะครับ การทำหลามเตานะครับมันเป็นเตาเล่าและเตาราวเห็นไหมครับ ราวตรงนี้ ที่พวกเราเห็นเป็นประจำก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ทำอะไรครับทำข้าวหลามเผาข้าวหลามใช่ไหมครับ แต่อันนี้ใช้สองคานเพื่อประกอบอาหารเห็นไหมครับ อันนี้หุงข้าวใช่ไหมครูครูสลาวุธ
ใช่ครับหุงข้าวครับตอนนั้น
อันนี้หุงข้าวนะครับหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่
สุกแล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นการ อ่าเป็นการตุ๋นไข่ใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็หลามซี่โครงหมูนะครับ เอามาดูตรงนี้ครับเรื่อยมา อันนี้คือเตาต่างระดับเตาต่างระดับก็คือสามารถ เลื่อนขึ้นลงได้นะครับ เห็นไหมเตาต่างระดับสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะครับข้างล่างก็จะเป็นกองไฟนะครับอ้าวแค่เอาลง เออ กางขาออก จริงๆแล้วข้างล่างก็จะเป็นกองไฟนะครับเป็นกองไฟเดี๋ยวคุณครูชัดกำลังจัดการให้ ถ้าสุกแล้วก็เลื่อนขึ้นแล้วก็เอาแผ่นใหม่มาสวมข้างล่างอีกย่างสำหรับย่างปลานะครับคนโบราณเป็น วิถีชีวิตแบบพอเพียงง่ายๆนะครับของชาวบ้าน การถนอมอาหารนะครับอันนี้ ต่อไปเป็นระบบสุขาภิบาลครับคือขยะแห้งขยะเปียกนะครับ เราก็ต้องแยก แยกว่าอันไหนใส่แห้งอันไหนใส่เปียกตอนนี้สมัยเดี๋ยวนี้ไปขุดที่นาหรือไปขุดบริเวณค่ายลูกเสือนี่ขุดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีท่อประปามีอะไรต่างๆมากมายเขาไม่ให้ขุดแล้ว เขาก็จะ ใช้ ถุงพลาสติกเพื่อบรรจุ ขยะแต่เราต้องแยกนะครับแยกขยะแห้งขยะเปียกนะครับแยกออกให้เห็นชัดเจน จริงๆแล้วต้อง ปิดฝานะครับปิดฝาทำฝามาปิดด้วยนะ เชิญครับทางด้านนี้ครับ ทางด้านนี้เป็นชั้นวางรองเท้าครับชั้นวางรองเท้า อ้าวลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่หนึ่งหมู่มีกี่คน มีสี่ถึงแปดคนฉะนั้นแล้วถ้าเราไปอยู่ค่ายพักแรมเนี่ยเราจะต้องจัดทำจัดทำก็คือ เราต้องกะดูว่าเพื่อนเราคนหนึ่งมีรองเท้ากี่คู่ หนึ่งรองเท้า รองเท้าลูกเสือหรือรองเท้าเนตรนารีสองรองเท้ากีฬาสามรองเท้าแตะใช่ไหมครับเราต้องคำนวณดูว่า แต่ละคนมีรองเท้าสามคู่เราทำยังไงมันถึงจะพอดี นะเราต้องกะดู จริงๆแล้วการออกแบบเราเราออกแบบได้ มากกว่านี้อาจจะทำเหมือนคอนโดก็ได้เข้าใจไหมครับสองชั้นสามชั้นไปก็ได้อันนี้คือชั้นวางรองเท้านะครับ ต่อไปครับ อันนี้คือหิ้งลอยหิ้งลอยก็ ใช้สำหรับเก็บอาหารทั้งเก็บวัตถุดิบวัตถุดิบที่ยังไม่ปรุงเป็นอาหารหรือ เราประกอบเป็นอาหารเสร็จเรียบร้อยเราก็ เราไม่ไม่ผูกให้ตายตัวนะครับเราไม่ผูกให้ตายตัว เราสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ เลื่อนขึ้นลงได้นะครับเห็นไหมครับ เอาละโอเคขอบคุณครับ นี่คือหิ้งลอยนะครับสำหรับเก็บอาหาร ต่อไปครับต่อไป จริงๆแล้วข้างล่างก็น่าจะเก็บหม้อเก็บอะไรได้เข้าใจไหมครับตรงนี้ก็เก็บมีดทำครัวตรงนี้เป็นแก้วน้ำนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นการเก็บช้อนที่เก็บช้อนเห็นไหมครับเก็บช้อน อ่า หลังจากที่เราทำความสะอาดล้างเสร็จเรียบร้อยก็มาเรียงไว้จัดไว้ให้ ตรงนี้เลื่อนขึ้นลงได้นะครับที่เก็บช้อนนี่ ก่อนที่จะ เห็นไหมครับเลื่อนขึ้นลงได้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ สำคัญมากนะครับชั้นวางถ้วยจาน เพราะว่าพวกเราจะต้องเตรียมอะไรเตรียม ถ้วยหนึ่งใบจานหนึ่งใบแล้วก็ช้อนกันใช่ไหมครับเวลาไปอยู่ค่ายพักแรมนะพวกเราต้องเตรียมไปฉะนั้นแล้ว เราจะทำใหญ่ขนาดไหนแต่ละหมู่ต้องคำนวณดูนายหมู่จะต้องเป็นคนรับผิดชอบ รับผิดชอบดูว่าเออสมาชิกจะต้องมีถ้วยมีจานมีช้อนเราจะทำยังไงให้พอดีเก็บ อ่านี่คือหม้อสนามนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ที่เรานำไปอยู่ค่ายพักแรมนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ที่นำไปอยู่ค่ายพักแรม อ่ามีดถางป่ามีดสำหรับ มีทำขั้วใส่ก็มี มีดพระนะครับที่เรานำไปเราต้องจัดเก็บยังไง จัดเก็บยังไงให้ปลอดภัยนะครับปลอดภัย ใช้เช็ดชโลมเก็บนะครับใช้ใช้เสร็จปั๊บเอามาเช็ดแล้วก็ชโลมชโลมด้วยน้ำมันน้ำมันพืช น้ำมันพืชน้ำมันหมูที่ใช้แล้วหรือยังไม่ใช้ก็ได้มาชโลมเอาไว้ ใช้เช็ดชโลมแล้วก็เก็บเก็บเอาไว้ให้เรียบร้อย อ่าหยิบก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตาเห็นไหม
ติดเตาใส่กระทะลงไป นะครับ
ใส่กระทะลงบนใบตอง
โอเค
ใส่กระทะลงไป
ใบตองผ้าลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับนี่คืออะไรครับ
โอ้ย
ไข่นะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เอากระทะใส่ไปไข่
โอเคครูวางก็ วางไข่ลงไปเลยครับ ใส่ตรงใบตอง นะครูก๊อตมา ก็รอให้ไฟนะครับมันร้อนนิดนึง ไม่มีน้ำมันนะครับ แบบนี้ อาหารสุขภาพ
อย่างครูกุ้งชอบรับประทานแบบนี้เพราะว่าครูกุ้ง
อ่าตอนนี้เมื่อไข่เริ่มสุกแล้วเราพับใบตองเลยครับ เราพับใบตองเลยนะ พับใบตองเข้ามาเลยครับ อ่าเราพับใบตองเข้ามา เสร็จแล้วกลับนะครับกลับด้านใบตองครับ อ่าโอเค นะครับวางใบตองลงไปเลยใหญ่ไปไหม ไม่ใหญ่นะโอเค อ่าลูกตีไข่ลงไปเลยครับอ่ะปฏิบัติเลยตีไข่ลงไปเลยครับ อันนี้เป็นอ่า
ทำเป็นไข่
เยี่ยมเลย
ครับใครใครใครชอบไข่เจียวตีไข่ลงในถ้วยซะก่อนแล้วแล้วถึง ทำเหมือนกันคือคือแบบแบบไม่มี
เลยลูก
ไม่มีกระทะนะครับใช้ก้อนหินเลยนะครับ
พับใบตองเข้าไปเลยครับ พับได้เข้ามาแล้วก็กลับทางเลย เออ
ลองทุกคนนะครับลองทุกคนเป็นการทดสอบ
อ่ากลับใบตองมาลูก ใจเย็นอ่านะ
เตาลอยเตาราวเตาต่างระดับใช่ไหมครับ แล้วก็จะไปชั้นวางไอ้ที่เก็บขยะแล้วก็ชั้นวางรองเท้าหิ้งลอย ชั้นวางถ้วยจานแล้วก็มา เครื่องมือและการดูแลเครื่องมือ ทีนี้เรามาดูการประกอบอาหารแบบชาวค่าย การประกอบอาหารแบบชาวค่ายถ้าเราไม่มีหม้อไฟเนี่ยเราทำไงเราอยากกิน พวกหลามพวกอ่อมจะทำไงเอามาแกะดูคุณชัดเอามาแกะให้ดู
เล็กๆฝาเล็กๆ
อย่างแรกอย่างแรกดูข้าวก่อนนะครับข้าว
อันนี้เป็นข้าว
การหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่นะครับเป็นข้าวมะลิอย่างดีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ เห็นไหมครับการหุงข้าว หุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่นะครับเห็นไหมครับ
สุกสุกไหมเนี่ย
ถูกครับ
แสดงว่าใส่น้ำน้อยนิดนึง แต่เป็นเม็ดดีเรียงเม็ดดี
การหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่นะครับบางคนสงสัยว่านึ่งข้าวเหนียวได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ข้าวเหนียวเราจะต้องทำสองปล้องนะครับสองปล้องตรงนี้ก็เจาะนะครับอ่านึ่งข้าวเหนียวได้เหมือนกันแล้วอีกแบบหนึ่ง
ว่าน้ำน้ำน้อย
การนึ่ง
น้ำต้องใส่เยอะ
หุงข้าวหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่แบบนี้เอ้ยด้วยหม้อสนามหม้อสนามแบบนี้นะครับ โอ้โห
ๆนะ
เนี่ยมึง เขาอีกเขาอีก ไม่อยากให้จับ หม้อสนามนะครับหม้อสนามที่เราเห็นตำรวจทหารเขาใช้นะครับ นี้เราก็หุง หุงข้าวหุงข้าวที่เรานำข้าวสารไปด้วยนะครับเราก็ จำบละเนาะ โอ้หอมมากเลยนะครับโอ้น่าทานมากนะครับเห็นไหมนี่ ทีนี้เมื่อมีข้าวแล้วก็ต้องมีอาหารอย่างที่ท่านผอ.ถือตรงนี้ก็คือการปิ้ง ปิ้งหรือย่างใช่ไหมครับเห็นไหม ปิ้งหรือย่าง อ่าเห็นไหมเป็นการ ประกอบอาหารแบบชาวค่ายง่ายๆวิธีหนึ่ง ที่คุณพ่อคุณแม่เราทำอ่าต่อไป ที่คุณครูอาคมกับคุณครูก๊อตถืออยู่ตรงนี้ก็คือการหลามนะครับหลามใส่กระบอกไหมครับหลามใส่กระบอกไม้ไผ่เห็นไหมครับร่อนเลยครับนี่กระดูกออกเลยเห็นไหมครับ
น่าอร่อยมาก
อ่าเห็นไหมครับ
น่าอร่อยนะครับ
ปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใส่กระบอกนะครับ ทีนี้จริงๆแล้วพวกเราที่ครูเสนอตอนแรกว่าจะต้องจับคู่กันทำในการประกอบอาหารนะพวกเราจะต้องได้ทำเหมือนกันนะครับนี่คือการสรุป สรุปแล้วนะต่อไปก็จะเป็นการเล่าเรื่องสั้นที่เป็นคติ การเล่าเรื่องสั้นที่เป็นคตินั้นเขาก็ เล่าเรื่องสั้นที่เป็นคติส่วนใหญ่ก็จะเล่าเรื่องที่ เกี่ยวกับความกตัญญูความ เข้มแข็งความกล้าหาญอะไรต่างๆนะทีนี้ สิ่งที่ครูจะเล่าในวันนี้นักเรียนนักเรียนเคยเคยเห็นภาพวาดของจีนไหม ภาพวาดของจิตรกร เอาฟังฟังกอง นิ่ง ตามระเบียบพัก นักเรียนได้เรียนมาแล้วในวิชาชาวค่ายวันนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็ อาจจะเป็นการปิดประชุมกองปิดประชุมกองนั้น ครูก็จะนัดหมายขั้นตอนแรกในการปิดก็คือนัดหมาย นัดหมายก็คือสัปดาห์หน้าครูจะสอนในเรื่องของวิชา เงื่อนเชือกและการผูกแน่น ฉะนั้นแล้วนักเรียนก็เตรียมเชือกมาทุกคนนะครับ นัดหมายเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นการตรวจครับการตรวจตรวจในพิธีปิดนี้ก็จะเป็นการตรวจเครื่องแต่งกายนะครับก็จะ มอบหมายให้รองผู้กำกับได้ตรวจเครื่องแต่งกายของลูกเสือเนตรนารีเหมือนเดิมนะครับเรียนเชิญรองผู้กำกับครับ เชิญรองผู้กำกับครับ
วันทยาวุธ หมู่นกอินทรีพร้อมที่จะการตรวจแล้วค่ะ
พูด
เรียบ
เรียบอาวุธ
เรียบอาวุธ
ทีนี้รองผู้กำกับจะก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวทีนี้ก็จะตรวจนายหมู่ก่อน เมื่อตรวจ ด้านหน้านายหมู่แล้วก็จะสั่งนายหมู่กับหลังหันเพื่อตรวจด้านหลังนายหมู่นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะเชิญอ่าเชิญนายหมู่ก้าวตาม เห็นไหมครับ
อันนี้
มีอะไรรองผู้กำกับก็จะแนะนำไปที่นายหมู่นะครับอ่าตรวจเครื่องแต่งกายนี้ อาจจะต้องเดินอ้อมด้านหลังด้วยนะครับ เดินอ้อมด้านหลังด้วย
หมูนกอินทรีวันทยาวุธ หมูนกอินทรีขอขอบคุณค่ะ เรียบอาวุธ
หมูนกแก้ววันทยาอาวุธ หมูนกแก้วอาวุธ ตามระเบียบครับ
ตามที่รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ตรวจเครื่องแต่งกายของหมู่นกอินทรีปรากฏว่าแต่งกายไม่เรียบร้อยสองคนได้ ตักเตือนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ไปตรวจเครื่องแต่งกายหมู่นกแก้ว ปรากฏว่าแต่งกายไม่เรียบร้อยหนึ่งคน ได้ให้คำแนะนำแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จากที่รับมอบหมายจากผู้กำกับให้ตรวจเครื่องแต่งกายหมู่พระเจ้าตาก ทุกคนเรียบร้อยดีครับ
ครับขอบคุณครับ ตรงตรง ผู้แทนหมู่บริการ ชักธงชาติ ปัญญาวุฒิ
ครูรถลง
เรียกอาวุธ กองเลิกมีกี่จังหวะนะ สี่จังหวะนับดังๆด้วยนะครับกองเลิก
ครับสำหรับ กิจกรรมการเรียนการสอนกระบวนการเรียนการสอน ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ของโรงเรียนบ้านพานเหมือนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ